ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่ 18 มิถุนายน 2568 นะครับ วันนี้หลังจากตอนเย็นมาผมก็จะมาใส่ปุ๋ยทุเรียนนะครับสูตรที่ใส่คือ 633 นะครับอ่ะมาดูเลยครับทั้งกล้องดูนะครับดูปุ๋ยที่ผมใส่ ดูนะครับ <coughs> ใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปไม่รู้ว่าต้นทุเรียนเหลืองเลยไม่รู้ว่าใส่เยอะเกินไปอ่ะดูนะครับอ่ะ อินทรีย์เคมีไหนดูใกล้ๆดิ นี่คือ 633 นะครับอินทรีย์เคมีนะครับเนี่ย633อินทรีย์เคมีนะครับ ก็ประมาณนี้เลย ก็ห่างพอสมควรนะครับไม่ต้องอยากไปใกล้เกินไปนะฮะแต่ปุ๋ยเนี่ยอินทรีย์เคมีเขาบอกว่าใส่ใกล้ได้แต่เอาใกล้ๆดีกว่า เพื่อความ ปลอดภัยนะครับ ช่างกล้องเดี๋ยวไปใส่อีกต้นหนึ่งอ่ะตามมา นี่นะครับ ทุเรียน โอ้โห ทุเรียน ปลูกเมื่อประมาณ27 28 กรกฎาคมปีที่แล้วนะครับต้นละ25 บาท พอละไม่ต้องโลกดีกว่า ถ่ายแบบนี้เลยเดี๋ยวค่อยมาตัดหญ้าเอา นี่นะครับ
ใส่ไกลเกินไม่ถึงรากอีก
นะครับปุ๋ยอินทรีย์เคมี633นะครับ พอแล้วครับอย่าไปใส่ใกล้นะใส่ไกลๆหน่อยใส่ใกล้เกินเดี๋ยวรากมันได้รากเยอะเกิน มันก็จะสำลักปุ๋ยอีกนะครับมา ตัวนี้เพิ่งปลูกใหม่ช่วงที่แล้วครับ ตัวนี้เพิ่งปลูกใหม่ช่วงที่แล้วหญ้าโตไวจริงๆเลย แค่นี้พอนะครับตามมา ดูนะครับ บรรยากาศตอนเย็นนะครับดูนะครับ โอ้ต้นนี้ดูนะครับ สูงกว่าผมอีกละ ดูนะครับต้นนี้ ต้นละ25 บาท ปีที่แล้วเนี่ย ปีที่แล้วปลูกเนี่ย25 บาทเนี่ยต้นเท่านี้เองนะ นี่โตไวต้นนี้นะ ถือว่าโตไวนะครับคนต้นใหญ่มากแล้วนะ ก็อีก 3-4 ปีเจอกันนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ รอบแรกผมใส่สูตร15-15นะครับรอบที่แล้วนะ15-15แล้วก็ใส่ปุ๋ยยูเรียไปนะครับ ตัวนี้ใส่633นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าผมใช้ยี่ห้อตาขุนศึกนะครับ ก็เห็นหมีไรเดอร์เห็นอะไรโฆษณาเยอะแยะเลยในนั้นนะครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมนะ โอ้โหกล้วยก็อะไรเยอะแยะเลยนะครับดูสิ โอ้ กล้วยนะครับเพิ่งปลูก ได้ไม่นาน ก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับหญ้าช่างมันเถอะ ใส่เข้าไป633นะครับ633ช่างกล้องบอกว่าใส่ไกลเกินไปแต่ผมว่านะดูนะครับ เอาใกล้ๆอย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องอย่าไปเสี่ยงใกล้ๆรากนะครับ นี่นะครับ633คีอะไรนะ อินทรีย์เคมี นะครับโอเค พอละวันนี้เอา บันทึกความทรงจำนะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับถ่ายทุกคลิปคือบันทึกความทรงจำนะฮะ ก็เก็บไว้นะครับโอ้ต้นนี้อะไรมากินเนี่ย ไม่เป็นไรแค่ใบเฉยๆมีบ้างปล่อยให้มันกินบ้างเถอะ โอเคครับก็ไว้แค่นี้นะครับใส่ปุ๋ยทุเรียน633นะครับขอบคุณครับ